สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับอาอานะคะ วันนี้อาจะพาทุกคนไปออกพอสวค่ะ โดยวันนี้จะไปออกพอสวกันที่บ้านห้วยช่างคำ ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะทุกคน ระยะทางจากโรงพยาบาลศรีสังวาลไปยังบ้านห้วยช่างคำนะคะ ก็เป็นระยะทางประมาณ 52 กิโลเมตรนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ แต่ทางที่ไปก็ตามที่เห็นเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นทางแบบ ทางดินนะคะทุกคน แล้วบางจุดนะคะ ก็จะมีจุดที่มีน้ำขังด้วย ซึ่งก่อนทางเข้าหมู่บ้านนะคะมีน้ำขังแบบ river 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 เลยนะคะทุกคน โดยทางเนี่ยก็จะเป็นทางแบบขึ้นเขาไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าแทบอ้วกกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เวียนหัวมากๆเลย แต่ก็สนุกดีนะคะทุกคน นี่ตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็เป็นทางที่แคบมากๆเลยนะคะ ตรงแบบริมข้างทางก็คือดอยค่ะทุกคน สำหรับตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นจุดที่มีน้ำขังนะคะ ซึ่งพี่พยาบาลคนหนึ่งนะคะ ก็ได้มีการตื่นมาตอนตีสองกันเลยทีเดียว เพื่อที่จะมาดูนะคะ ว่าเมื่อคืนมีฝนตกหรือเปล่า เพราะว่าพี่เขากังวลมากว่า ถ้าฝนตกในคืนนี้ทางที่เราจะมาออกพอสว ก็อาจจะเข้ามาไม่ได้นะคะ เพราะน้ำมันก็จะท่วมทั้งทาง แล้วมันก็จะเข้ามาค่อนข้างลำบากกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เราได้นั่งรถกันมา 1 ชั่วโมงครึ่งเราก็มาถึงแล้วจ้า แต่ก่อนจะเข้าหมู่บ้านจ้า ก็คือน้ำท่วมไป1แมตช์ค่ะทุกคน แต่ก็ถือว่าน้ำมันท่วมไม่เยอะนะคะ ด้วยความที่เมื่อคืนโชคดีมากที่ฝนไม่ตกนะคะ แต่ถ้าฝนตกก็คือเข้าไม่ได้เด้อ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาตรงหมู่บ้านห้วยช่างคำนะคะ ซึ่งบริเวณที่เราจะออกพอสวกันก็คือจะเป็นวัดห้วยช่างคำนั่นเองนะคะทุกคน ถึงแล้วจ้า การให้บริการพอสวของเรานะคะ ก็จะมีการตรวจโดยคุณหมอนะคะ นี่ก็จะมีจุดซักประวัติจุดตรวจนะคะ จุดที่มีการเจาะเลือดเพื่อตรวจสารพิษ แล้วก็ห้องฟันนะคะ อันนี้คือถ่ายเด็กน้อยค่ะทุกคนคือเด็กน้อยน่ารักมาก แล้วก็มีคุณตานะคะมาตรวจค่ะ แล้วก็มีเด็กมาด้วย เด็กคือน่ารักมาก น้องคนนี้เรามีโอกาสเอาขนมไปให้น้องด้วยนะคะ น้องน่ารักมากๆเลย
มันชอบเด็กน้อยนะ
สำหรับจุดที่มาทำงานในวันนี้ก็คือจุดจ่ายยานั่นเอง จริงๆแล้วเป็นเภสัชกรนะคะทุกคน วันนี้ก็จะได้พี่ล่ามนะคะ มาช่วยแปลภาษาให้กับอาและผู้ป่วยนะคะทำให้สามารถสื่อสารกันได้ดียิ่งขึ้น พี่ล่ามของเราชื่อพี่วิมลหรือเปล่านะ ถ้าหนูจำผิดขออภัยด้วยนะคะ หนูจำชื่อคนไม่ค่อยได้เลย เนื่องจากว่าวันนี้นะคะ ผู้ป่วยที่มารับบริการของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นกะเหรี่ยงขาว หรือไม่ก็ชาวเขากะเหรี่ยงแดงนะคะ ซึ่งไม่สามารถจะสื่อสารภาษาไทยได้นะคะ วันนี้ก็ได้พี่ล่ามของเรามาช่วยแปลภาษา และทำให้การทำงานของเราง่ายยิ่งขึ้น ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดเติมพลังค่ะ แวะพักเบรกได้เลยค่ะ จุดนี้ก็จะมีกาแฟ มีโอวัลติน มีขนม มีน้ำเปล่านะคะ เราสามารถมาหยิบรับประทานได้เลยนะคะ โดยวันนี้ก็ดื่มกาแฟค่ะทุกคน ชิลๆเวอร์เลยนะคะ ระหว่างที่รอคุณหมอตรวจคนไข้คนแรก แล้วก็มาพักเบรกกันนิดนึงด้วยการดื่มกาแฟให้ชื่นใจนะคะ ข้าวเที่ยงวันนี้ก็คือขนมจีนจ้า บอกเลยว่าอร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยจนอากับพี่พยาบาลและก็เพื่อนนะคะ ก็คือเบิ้ลกันไป2ถ้วยนะคะทุกคน ตักแล้วตักอีก ตักแล้วตักอีก ตักแล้วตักอีกนะคะ อร่อยมาก แล้วก็มาเที่ยวกันต่อนะคะ ที่สถานบริการสาธารณสุขชุมชนนะคะ บ้านห้วยช่างคำนะคะ วิวก็สวยมากๆเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย